สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมา ถักเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นแบบ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นครูจะใช้ไหมตัวนี้นะคะ เส้นก็จะเท่ากับสี่พาย ครูใช้สองสีนะคะ สีเขียวแล้วก็สีอันนี้จะออกชมพูกลีบบัวเนาะ เข็มครูใช้ขนาด สองจุดสองห้า นะคะ หรือว่าจะใช้เบอร์สองก็ได้นะคะ ก็มีเหรียญบาท แล้วก็จะมีตัวหนีบ แล้วก็ ตัวปืนกาวมาช่วยนิดหน่อย เดี๋ยวเราถักกลีบเลี้ยงกันก่อน ถักโซ่นะคะ โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปักที่โซ่แรก แล้วก็ควัก ออกห่วงทั้งหมดนะคะ ให้โซ่เป็นวงกลม ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก เอฟ โดยควักไหมผ่านในห่วง เราจะถัก เอฟ ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ โดยที่เราจะ ควักไหมผ่านในห่วงเนาะ ทั้งหมด ยี่สิบ หลักค่ะ อ่า อันนี้ ยี่สิบ พอได้ ยี่สิบ หลักนะคะ ปักที่ตรงนี้ ตรง เอฟ แรก ปักทะลุ แล้วก็ควัก ซี เข้ามา เพื่อจบงานนะคะ ถักโซ่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เราจะถักเป็นกลีบนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หรือว่าพอคอสอง แล้วเราปักเข็มลงไปจุดตรงนี้ ตรงจุดที่เรา จบแล้วเราก็ขึ้นโซ่ พอควักไหมมามันก็จะมีสองห่วงนะคะ แล้วก็ควักไหมผ่านสองห่วง แล้วมีอีกสองห่วงตรงนี้ ควักไหมผ่านสองห่วง แล้วก็สองห่วงสุดท้าย เป็นแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง ปักลงที่ตรงนี้ ตรงหัว เอฟ ควักไหมเข้ามาแล้ว X นะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปักลงที่เดิมนะคะ ปักลงที่เดิม แล้วเราก็ C C นะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะมี หนึ่งช่องที่เราต้องเว้นไว้แล้วเราก็ ปักเข็มในช่องถัดมา แล้วเราก็ C ออก ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันสองนะคะ พอคอสอง ปักลงที่ตรงที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้ ก็จะมีสองห่วง ควักไหมผ่านสองห่วง สองห่วง แล้วก็สองห่วงสุดท้ายจบ ถักโซ่หนึ่ง สอง ปักลงที่หัว F ควักไหมเข้ามาแล้ว X ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปักลงที่เดิมนะคะ ปักลงที่เดิม แล้วเราก็ควักมา แล้วก็ควักออกห่วง C ออกนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง ปักเข็มที่ช่องถัดมา ก็คือมันจะมีตรงนี้หนึ่งช่องไม่ต้องปัก แล้วเรามาปักที่ช่องถัดมาตรงนี้ ควักเข้ามาแล้วก็ C ออก ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักกลีบนะคะ ไปให้รอบเลย มันจะได้ทั้งหมดสิบกลีบนะคะ สิบกลีบ อันนี้ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ปักซ้ำ C ออกโซ่หนึ่งครั้ง แล้วมาจบตรงนี้นะคะ จบตรงที่เราถักกลีบแรก แล้วเราก็มา C ควักมาแล้วก็ C ออก ถักโซ่หนึ่งครั้ง นี่คือจบ จบตัวกลีบนะคะ เก็บไหมไว้ด้านหลัง ใครจะใช้ไหมอีเกิลหรือว่าสี่พายไหมพรมสี่พายชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ใช้ได้หมด ตัวตัวกลีบเสร็จแล้ว เราจะมาถักตัวดอก ตัวดอกถักเหมือนกัน หมายหมายถึงตัวนี้นะคะ ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นโซ่แปด แล้วก็ ถัก F ยี่สิบหลักนะคะ ถักเหมือนกัน ได้มาแล้วเหมือนกัน พอได้ยี่สิบหลักปักลงที่หัว F แล้วก็ C พอ C แล้ว ตัวกลีบนะคะ เราเอากลีบที่มันเป็นด้านหน้าที่เราถักเนี่ย พลิกกลับมาแบบนี้นะคะ เพราะตรงนี้เอาไว้ด้านใน เสร็จแล้วเราจะ ปักลงไปตรงระหว่าง ระหว่างกลีบ ที่มันมีที่เราถักโซ่ไว้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ควักเข้ามาแล้วเราก็ X ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เราจะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า ตรงนี้ส่วนตรงกลีบ เราก็จะถัก เราก็จะเว้นสองกลีบแล้วเราก็มาปักลงตรงโซ่ ตรงโซ่ระหว่างดอก พอควักเข้ามานะคะ เราก็ควักผ่านมาเลยแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยมา X ก็คืออันเนี้ยเราจะถัก กลีบกุหลาบลงไปนะคะ เหมือนไฟจะสะท้อนมาก ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับมานะคะ ห้าหลัก ปักลงไปนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็เว้นไว้สองกลีบ เราก็ปักเข็มลงไประหว่างกลีบ ควักไหมเข้ามาก่อน แล้วเราก็ X ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ห้ากลีบพอดี นะคะ ควักเข้ามาแล้วเราค่อยมา X ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้านะคะ ตรงนี้เป็น ช่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้าย แล้วเราก็ไป X กับห่วงแรกเลย แล้วเราก็จะถัก อาครูลืมใส่เหรียญ เดี๋ยวใส่เหรียญตรงนี้นะคะ นี่ แหมลืมเลยนี่นะ เอาเหรียญใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ ห่วงสุดท้ายแล้วเราก็ไป X กับตรงช่องแรกเลยนะคะ X อันนี้ใหม่มันจะแตก X นะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็จะถัก F นะคะ ถัก F ลงในห่วง ก็คือห่วงตัวเนี้ย เนี่ยห่วงที่เราทำไว้ทั้งหมดห้า อันเนี้ยห่วงมันจะเราต้องการให้มันตึงแบบนี้นะคะ ต้องให้ต้องให้มันตึงแบบนี้ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้ คือมันครูต้องการให้มันตึง ถัก F นะคะเนี่ยในห่วง จะเราจะดึง F ให้ยาวเท่ากับโซ่นะคะ ถัก F ลงในห่วงทั้งหมด สิบเจ็ดหลักนะคะ นะถักลงในห่วง สิบเจ็ดหลัก พอได้สิบเจ็ดหลักนะคะกลีบมันก็จะดูผิวๆแบบเนี้ย ถ้าใครคิดว่าแบบนี้มันมันอาจจะพลิ้วเยอะไปก็สิบ ลดลดหลักลดจำนวนหลักตรงนี้ก็ได้นะเหลือสิบสี่ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบมันผิวเยอะอะไรประมาณเนี้ย ถักโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็ปักเข็มลงในช่องที่เราถัก F นะคะแล้วเราก็ X ก็คือมันจะอยู่ในช่องเดียวกัน ถักโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็ถัก F ลงในห่วง ลงในห่วงที่ช่องถัดมานะคะ ก็ถักแบบนี้ไปจนครบห้ากลีบนะคะอันนี้ก็ครบ สิบเจ็ด โซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็มาจบลงในห่วงนะคะสี่ถักโซ่หนึ่งสอง พอได้โซ่สองนะคะ มาปักลงตรงนี้ ใกล้ๆกับด้านในปักลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ X เราจะถักโซ่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ โซ่ตรงนี้จะเป็นตัวเกสรด้านในนะคะ ถักสี่สิบ แล้วเราถัก F ลงที่หลัก สามสิบหก นะคะ นี่ นี่ แล้วเราก็ถัก F ไล่ลงมาจนสุด สุดปลายโซ่นะคะ ปักตามหลักโซ่ หลักโซ่ก็คือหลักตรงนี้ เนี่ยที่มันมีช่องให้เราปักเข็มลงไปนะคะ เราก็จะถัก F มาจนสุดปลายโซ่นะคะ นี่นะคะ ถัก F มาจนสุดปลายโซ่ พอสุดแล้วถักโซ่หนึ่ง สอง สาม เราก็ปักลงไป เราก็ X ถักโซ่หนึ่งครั้งปิดงานนะคะ ตัดออก เราก็จะเก็บหางไหมนะคะไว้ด้านใน ส่วนตรงนี้ อันนี้หลุดละ เพราะไหมมันลื่น ไหมตัวนี้มันจะลื่นนิดนึง อันนี้นะคะ ก็ใช้ตัวหนีบ กลีบก็หนีบนิดนึง มันก็จะได้ดูเรียบๆสวยๆ ส่วนตัวนี้เป็นเกสรนะคะ เราจะม้วนด้านไหน เดี๋ยวนะครูจะม้วนให้ดูก่อนเผื่อ อ่า ม้วนด้านนี้เนาะ ม้วนด้านนี้นะคะ งานก็จะดูมองเห็นเป็นลักษณะนี้ หรือเราจะเปลี่ยนด้านม้วน อันนี้ก็จะลองให้ดู เพราะงานมันจะมองมองแตกต่างกันนิดนึง นี่ เห็นไหมคะ งานมันก็จะมองต่างกันไปนิดนึง เป็นแบบนี้ จะม้วนแบบไหนก็ได้นะคะ ได้หมด ก็ลองม้วนให้ดูเดี๋ยว ม้วนมาแบบนี้แล้วก็เอาตามนี้เลย แล้วก็ติดกาวตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วตรงพื้น พื้นด้านล่างนะคะ ให้ติด ให้ติดที่ตัวเกสร เพราะว่าถ้าเกิดเราติดตรงนี้เรา มันจะมองไม่ ไม่ ไม่ค่อยรู้ตำแหน่ง แค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอาวางลง เปลี่ยนพื้น กาวแห้งแล้ว นี่นะคะ เหรียญโปรยทาน ดอกกุหลาบ ทำง่ายนะคะ ทำง่ายมาก ลองทำดูนะคะ